ขอความสงบร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดในหัวข้อว่า แสงสว่างที่ทะลุจักรวาล มีคำกล่าวของพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน อยู่ประโยคหนึ่งสั้นๆว่า อมิตาภะพุทธะ ซึ่งแปลว่า พระพุทธเจ้าที่มีแสงสว่างอันหาประมาณมิได้ คำว่าพระพุทธเจ้าในความหมายนี้ เรียกว่าพุทธภาวะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่เป็นองค์พระศาสดา ซึ่งพระองค์ดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ในช่วงที่พระองค์พระชนมายุ 80 พรรษา พุทธภาวะ ก็คือภาวะจิตที่สะอาด ภาวะจิตที่สว่าง ภาวะจิตที่สงบ หรือจะเรียกว่าสุญญตาความว่างก็ได้ พุทธภาวะ มีแสงสว่าง ชนิดที่ไม่มีขอบเขตจำกัด เป็นแสงสว่างที่หาประมาณมิได้ อมิตาภะพุทธะ เป็นสัจธรรมอันสูงสุด พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นเห็นธรรม พุทธภาษิตนี้ แสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นยังไม่ตาย ก็คือพุทธภาวะนั่นเอง พระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคล พระองค์ตายแล้ว ปรินิพพานไปแล้ว แต่พระพุทธเจ้าที่เป็นสัจธรรม นั้นเป็นอมตะนิรันดร อมิตาภพุทธะ พระพุทธเจ้า ที่มีแสงสว่างอันหาประมาณมิได้ สว่าง ชนิดที่ไม่มีขอบเขตจำกัด นั่นแหละคือพระพุทธเจ้า ที่แท้จริง ก็คือพุทธภาวะ นั่นเอง คำว่าแสงสว่าง นั้นมีอยู่สี่ความหมาย คือหนึ่งแสงสว่างของดวงอาทิตย์ สองแสงสว่างของดวงจันทร์ สามแสงสว่าง ของไฟ และสี่ แสงสว่าง ของจิตพุทธะ แสงสว่างของดวงอาทิตย์สว่างเฉพาะกลางวัน แสงสว่างของดวงจันทร์ สว่างเฉพาะกลางคืน แสงสว่างของไฟ สว่าง ในเมื่อมีบุคคลมาจุดขึ้น แต่แสงสว่าง แห่งพุทธภาวะ สว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืน พุทธะ จิตที่รู้ จิตที่ตื่นจิตที่เบิกบาน มีแสงสว่างอันหาประมาณมิได้ ซึ่งเป็นอมตะ นิรันดร ฉะนั้นพระพุทธเจ้า ที่เป็นสัจธรรมนั้นยังไม่ตายยังมีอยู่ ก็คือจิตใจที่สะอาด จิตใจที่สว่างจิตใจที่สงบนั่นเอง เรียกว่ามีแสงสว่าง เป็นแสงสว่าง ที่ทะลุ จักรวาล ชนิดที่ไม่มีขอบเขตจำกัด ดังที่ได้กล่าวแล้ว การพูดธรรมะก็ คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอด กาลนานเทอญ